บอลเชิญยิ้มเปิดใจหลังถูกโจมตีเป็นคนที่ทำให้น้าค่อมติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากการจากไปของดาวตลกชื่อดังค่อมชวนชื่นก็เกิดกระแสต่างๆมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นกระแสที่มีการพูดถึงและโจมตีไปยังบอลเชิญยิ้มกันอย่างมากมายคือการที่ว่าเป็นสาเหตุนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่ใส่น้าค่อมโดยล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้เปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์โดยบอลได้เผยว่าตนเองผูกพันกับครอบครัวของน้าค่อมซื้อบ้านอยู่ใกล้กันและตนเองก็รักและเคารพน้าค่อมเหมือนพ่อโดยแทบจะทานข้าวด้วยกันทุกวันไม่คิดว่าน้าค่อมจะจากไปเร็วขนาดนี้รู้สึกเสียใจที่ช่วงเวลาสุดท้ายของพ่อค่อมตนกลับไปช่วยเหลือหรือทำอะไรไม่ได้เลยโดยบอลยังเสริมอีกว่าในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ที่ผ่านมาเป็นวันที่คุยกับพ่อว่าจะจัดงานบวชลูกชายของตนและลูกชายของพ่อทั้งสองคนรวมถึงแบงค์อธิกิจที่เป็นลูกเขยสามีของไอซ์ด้วยความตั้งใจจะจัดแบบเล็กๆหลังจากที่ต้องเลื่อนเพราะโควิดมาแล้วหนึ่งปีแต่ก็ดันมาติดโควิดกันอีกทั้งนี้หากพ้นวันกักตัวก็ตั้งใจจะไปคุยกับครอบครัวของพ่ออยากจะทำพิธีทำบุญให้ซึ่งทุกวันนี้ตนก็ได้ทำบุญให้โรงพยาบาลต่างๆที่ช่วยรักษาโควิด สิบเก้า ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั้งหมดและขอให้ชาติหน้าได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันจริงๆด้วยทั้งนี้บอลเชิญยิ้มยังกล่าวถึงประเด็นที่ถูกมองว่าเป็นคนนำเชื้อโควิดมาติดน้าค่อมว่ามาถึงเวลานี้ไม่ต้องการจะให้โทษใครและก็ไม่มีใครรู้ว่ามีใครติดเชื้อบ้างไม่มีใครตั้งใจที่จะทำให้คนที่เรารักติดเชื้อ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ